ก็วันนี้ อยู่ที่เดิมทุกคนที่เดิมที่เราจับ จี พี เอส ก็ในวันนี้ผมจะมาลองจับ
เดี๋ยวนี้แม็กโคตรแรงอ่ะ
คันเดิม คันนี้ก็คือล่าสุดไปใส่กองมาครับทุกคนผมอยากรู้เลยว่ามันจะวิ่งกว่าเดิมหรือเปล่า โอเคทุกคน สวัสดีกันด้วยนะครับที่ได้เราช่อง
ไอ้เหี้ย
เอฟ Channel นะครับ
หมวกกันน็อกไอ้สัตว์
ก็วันนี้ อยู่ที่เดิมทุกคนที่เดิมที่เราจับ จี พี เอส ก็ในวันนี้ผมจะมาลองจับ
เดี๋ยวนี้แม็กโคตรแรงอ่ะ
คันเดิม คันนี้ก็คือล่าสุดไปใส่กองมาครับทุกคน คันนี้ไม่ไหวว่ะคันนั้นแรงเกิน
ได้กองมา
ล่าสุดไปใส่กองมาเป็นกองเลนนะทุกคนก็คือ
จะมีกล้องเลชั่น
ใช่คลิปที่ผมเปลี่ยนจานไปก็ได้พูดไปได้พูดไปอยู่แหละเออ
รีวิวให้ดูแล้ว
ก็วันนี้ผมจะลองมาจับจีก็คือล่าสุดไปเปลี่ยนกองมาก็คือผมอยากรู้ไงว่า เราเปลี่ยนกองมาเนี่ยก็คือเปลี่ยนตัวกองอ่ะรูรูอากาศอ่ะเออมันใหญ่กว่าเดิมก็คือมันโล่งกว่าเดิมอ่ะอากาศมันเข้าดีกว่าเดิมผมอยากรู้ไงว่ามันจะวิ่งกว่าเดิมหรือเปล่า
ใช่ เพราะกูเห็นใน TikTok มันบอกว่ากองสั้นเพิ่มมาหนึ่งม้าไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
หนึ่งไม้อีกเหรอ
เออหนึ่งม้ามันก็มันมันก็มันก็สูงแล้วนะเว้ย
คือมันจะมีกองกองสั้นกับกองยาวอันนี้ผมใส่เป็นกองสั้นครับทุกคนแล้วก็ใส่ในตัวกองเป็นฝากองปิดไว้อะเออสายหมก
ใช่เหมือนในกองเดิมอ่ะ
สายหมกแต่ก็เห็นคออยู่
แต่มันก็แต่มันก็ดังอยู่นะกองเสียงกองแต่มันไม่ลั่นเหมือนว่าเบอร์กองอ่ะ
อืม
มันไม่เหมือนวัวร้องอ่ะ
มันจะมีกองสั้นกองยาวคือมันก็มีข้อดีข้อเสียกองสั้นก็คือ
ใช่
ยังไงอ่ะ คือเราใส่ตัวกองอ่ะ
แล้วกองยาวมันขึ้นมาอย่างเนี้ยขึ้นมาอย่างบางแต่
เออกองสั้นเราใส่ตัวกองก็คือ
ใช่เข้าไปในตัวกองเลย
เอาง่ายคือต่อให้ใส่กองสั้นหรือกองยาวเสียงมันเปลี่ยนอยู่แล้วแต่กองสั้นข้อเสีย
ใช่
มันจะเยอะกว่ากองยาวก็คือ หนึ่งเลยฝุ่นมันเข้าง่าย
ใช่
ต่อให้เราไม่ใส่ผ้ากองเนี่ยฝุ่นมันก็แบบเข้าอยู่อ่ะ คือรูมันใหญ่ด้วยไงแล้วก็ ฝุ่นมันเข้าง่ายคือแบบว่าถ้าเราไม่ใส่ตัวกรองน้ำเข้า
แล้วแล้วแล้วไม่ใส่ตัวกรองพอฝนตกขับไม่ได้ด้วย
เออน้ำน้ำเข้ากองรูกรองเนี้ยก็ขับไม่ได้ กองยาวกองยาวก็แบบอะไรนะมันมัน
แล้ว มันก็สูงเกินไปอ่ะแล้วแล้ว
เออมันสูงเกิน
น้ำก็เข้าง่ายด้วย
มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียทุกคน สรุปตรงนี้มันกี่เมตรกันแน่วะไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้เรามี
ก็
จี พี เอส เราใช้ X-Tuner จับ
สาเหตุที่เอาหมวกอันนี้มา
มันอาถรรพ์ไอ้เหี้ย
ใช่ไอ้รามบอกมันเป็นหมวกอาถรรพ์เว้ย
วันนั้นกูกูขับอะตรงเนี้ยเส้นเนี้ยใช่ป่ะวิ่งแปดสิบฝ่าสัตว์มาเนี่ยร้อยสัตว์
เออแล้วลมแรงด้วยนะแล้วแปลกใส่หมวกไอ้เหี้ยแม่งวิ่งขึ้นกว่าเดิม
เออ
ก็สเตอร์ยังเป็นสเตอร์เดิมของทุกคนเป็นสิบสี่สามสองมันได้ไล่ผมรู้แล้วว่ารถผมต้องไล่อะไร
สิบสี่ยี่แปด
ใช่เป็นสี่ยี่แปดอันนี้มันเป็นแบบสเตอร์ดันโลแบบหลายๆโลอ่ะ เป็นโลอ่ะเออแล้วปลายมันมันจะเดินดีอ่ะ
มันดันยาวมากกว่า
โอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยตอนนี้กี่โมงวะ
ตอนนี้สิบโมงสี่ห้า
สิบโมงสี่ห้าเราออกมาถ่ายแบบสายๆหน่อยรถ
ห้าสามปากยี่แปดร้องได้
เฮ้ย อันนี้เราออกมาถ่ายแบบสายๆหน่อยเพราะว่า รถมันไม่ค่อยมีด้วยแล้วเจ้าของช่องไอ้แปะแม่ง
วันนี้มันหยุด ทำงาน
วิ่งงานไอ้เหี้ยเฮ้ย
เป็นเหี้ยอะไรของมึงอ่ะ เฮ้ย
รถยังไม่ค่อยมีด้วย
ตอนเช้าไม่ค่อยมีรถหรอก มาแล้ว หมาตัดหน้าไอ้สัตว์ หมาขวด
รอบแรกไม่ได้ไหมเฮีย
หมาแม่งขวดไอ้สัตว์
ผมก็เอาใหม่คือรอบแรกมาตอนตอนผมมาไม่ได้ไม่ได้สองอย่าง
หมา
หมาแม่งหมาแม่งพวดแล้ว
เออบ้านนี้แม่งชอบปล่อยหมาให้จะโดนกูแล้วเราวันนั้นกูมาลองรถอะตอนกูไล่สายมันอะ
ก็โดน
เออไอ้เหี้ยสามตัวได้กูเลยเลยเข้าเนี่ยเอาเนี่ยเลย
รอบแรกตอนมาไม่ได้เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนมาหนึ่งเลยไม่ได้คือหมาหมาพวดแล้วเมื่อกี้ตอน
แล้วรอบไม่ถึงเออ
ตอนกูสับสองเสร็จจะสับสามใช่ไหมกูเหยียบคลัตช์ช่วยให้มันโดดไง
รถสะดุด
กูเผลอสับเป็นสี่เฉยเลย
เรียบร้อย
เลยไม่ได้รอบไม่ได้รอบแรกไม่ได้
กี่ไปเท่าไหร่
อ้าวดับ
จับเหรอ เฮ้ย อู้เป็นเหี้ยไม่รู้
กูจะเหยียบคลัตช์ช่วยเว้ยแล้วแบบ
เอ้า
เผลอไปสับสี่เฉยเลยเลยไม่ได้รอบรอบไม่มา
ไม่ขึ้นเลยดิฟ
อ่า
มาทุกคน ได้แหละ
ว่ารอบนี้ได้อยู่อ่ะ
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้เตาขับขึ้นสะพานมากูกูสับหนึ่งแล้ว รอบมันมาแล้วกูสับสองลอยลอยลงมาเลย
เท่าไหร่วะ
เก้าสิบสองจุดหก
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสอง เก้าสองเองเหรอวะ
หรือว่าลมแรงแล้วเป็นเพราะหมวกลองถอดหมวก
เออลองทำหมดวิ่งดิ ออกออกออกแล้วเข้าแอปใหม่ ลบลบแท็บด้วย
รอบนี้ลองถอดหมวกครับทุกคน ลมมันแรงแล้วแบบ
หมวกสีเทามันไม่อาถรรพ์เปล่า
เออเหมือนลม
ของกูใส่สีดำแม่งแรงเลยไง
ลมมันตีแล้วแบบลมมันแรงด้วย อันนี้มันจับได้เลยใช่ปะ
เออ หมอบไปละ
แอสติลเลยเฮีย
ถ้ามันถ้ามันไม่ได้เราเราเปลี่ยนเส้นทางยาวๆวิ่งวะ
เปลี่ยนต้องเปลี่ยน ห้าสาม
เราเปลี่ยนเส้น
ห้าสาม
เราเปลี่ยนทางวิ่งมาล่ะ
โอเคนะทุกคนก็ผลสรุปได้แค่เก้าจุดสามจุดแปดครับคือ
รถมันเย็นด้วยแล้วลมมันแรง
เออเพราะว่าไอเนี่ยผมขับออกมาจากบ้านแล้วผมเอามาลองเลยไง
เพราะรอบนั้นที่ได้ที่ได้ร้อยหนึ่งที่เรามาลองนี้ฮะมันมันนี่ไงรถมันเย็นเอ้ยรถมันร้อน
แบบวันนี้ก็ไม่ได้ขับเลย แล้วลมแรงด้วย
ใช่
คือทางทางมันก็เป็นที่เดิมอ่ะมันมันมันไม่ยาว
มันสั้นมันไม่ไม่ถึงสองร้อยใช่ไหม ไม่งั้นก็สองร้อยนิดๆอ่ะ
ถ้าแบบรอบมาใช่ผมสับสามอ่ะสามสามไม่สุด
มัน ใช่
ต้องสับสี่ก่อนอ่ะแล้วก็ผ่อน ก็คือได้แค่นี้คนก็ คลิปหน้าผมจะลอง
เดี๋ยวไปทางใหม่
ถอดถอดกอง ถอดกองแล้วขับดูแล้วก็เอามาลองใส่แหละแบบ แบบว่า รถไม่รถไม่มีกองอ่ะไม่ใส่ท่อกองอ่ะ
อืม
มันจะวิ่งได้มันจะวิ่งได้หรือเปล่าแล้วแบบเสียงเป็นไงรอชมคลิปหน้าทุกคน ก็คลิปนี้ ประมาณนี้ครับได้เก้าสิบสาม แต่ก็แรงกว่าคันนั้นนะ
แรงกว่าคันนั้นอ่ะ
ไม่ใช่คันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้นะไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่คันนี้
มันมีมันมีอีกคันนึงไม่ใช่คันนี้
มีคันนึงอ่ะห้าสามเหมือนกันด้วย
เออ เฮ้ยโดนปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีประเด็นอีก
ฮะ